ก็ยินดีต้อนรับน้องๆเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาดูใน Combinatorics นะครับที่อาจจะออกแนวโอลิมปิกหน่อยนะครับผมก็ เรื่องแรกเลยนะครับจะมาดูเรื่องจำนวนสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆถ้าน้องไปสอบข้อสอบที่อาจจะมีแนวโอลิมปิก นะครับยกตัวอย่างเช่นเขาอาจจะบอกมาว่าเฮ้ยเราเนี่ยมี รูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับอาจจะแบบนี้เนาะ นะครับแล้วก็ถามว่าเฮ้ยในรูปนี้เนี่ยมันมีสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่รูปนะครับ ใช่ไหมนะครับเนี่ยนะครับเช่นอันเนี้ยมีสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่รูปนะครับดังนั้นจริงๆมีสูตรให้แล้วนะครับมีสูตรให้แล้วก็คือ r บวก1เลือก2คูณด้วย c บวก1เลือก2นะครับแต่ว่า ถ้าเราเนี่ยจำแค่สูตรมันก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับพี่ก็เลยคิดว่า ถ้าเป็นเรื่องนี้เนาะที่อาจจะไม่ได้เกินหลักสูตรเนี่ยอาจจะต้อง proof นิดหนึ่งนะครับจริงๆเนี่ยหลักการก็คือง่ายมากเนาะสมมุติว่าเราเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเรามีสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับเรามีสี่เหลี่ยมใช่ไหม ครับเรามีสี่เหลี่ยม นะครับสี่เหลี่ยมมันอาจจะไม่ตรงนะครับ สมมุติว่าพี่บอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยมีสี่เหลี่ยมในลักษณะนี้นะครับเราเนี่ยมีสี่เหลี่ยมในลักษณะนี้ <laughs> เนี่ยเรามี นี่ครับรูปนี้เนาะนะครับ อันเนี้ยคือสี่เหลี่ยม นะครับเนี่ยนะครับคือสี่เหลี่ยมเนาะนะครับ คือสี่เหลี่ยมใช่ป่ะ อันนี้คือสี่เหลี่ยม ปึ๊บ นะครับคือสี่เหลี่ยมเราเนาะดังนั้นถ้าสมมุติว่าน้องต้องการจะนับมันเนี่ยนะครับว่ามีกี่สี่เหลี่ยมเนี่ยเนาะย้ำนะครับว่ามีจำนวนกี่สี่เหลี่ยมเนี่ยหลักการครับแบบที่ simple ที่สุดนะครับก็คือน้องเรียนเรื่องการนับตอนม.ปลายมานะครับมันก็คือเราเนี่ยมีเส้น ใช่ไหมครับคือการจะเกิดสี่เหลี่ยมได้ต้องเกิดจากการที่เราเนี่ยเอาเส้นแนวตั้งเนาะตัดกับเส้นแนวนอนนะครับตัดกับเส้นแนวนอนอ่ะพี่ทำท่านะครับแนวตั้งตัดกับแนวนอนนะครับ2กับ2นะครับตัดกันใช่ไหมครับดังนั้นครับเส้นแนวตั้งเนี่ยเรามี4เส้น ใช่ไหมครับเนี่ยถ้าสมมติ ว่าเราดูเนาะนะครับมันก็คือมี4เส้นที่ทำให้เกิดรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับซึ่งขออนุญาตตั้งชื่อเป็น y1 y2 y3 แล้วก็ y4 นะครับเส้นแนวนอนแล้วครับก็มี3เส้น x1 x2 x3 นะครับ โอเคไหมครับดังนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาได้ เนาะ ก็ต่อเมื่อแนวนอนเนี่ยเลือกมา2ครับแนวนอนเลือก2แนวตั้งก็เลือก2เหมือนกัน นะครับแนวนอนเลือก2แนวตั้งก็เลือกมา2นะครับดังนั้นเราก็เลยได้กลายมาเป็นสูตรนี้ครับสูตรนี้ครับก็คือจำนวนนะครับของ row บวก1นะครับนะ row เนี่ยเรามี2 row เห็นไหมเรามี2 row แต่เราต้องบวก1ด้วยนะครับเพราะว่าบวก1ไปเนี่ยมันจะกลายเป็นจำนวนเส้นที่ตัด โอเคไหมครับเหมือนกันครับกับคอลัมน์คอลัมน์เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับก็คือมี1 2แล้วก็3คอลัมน์ ฟังใหม่นะครับ1 2 1 2แล้วก็3คอลัมน์ แต่เส้นที่เราต้องเอามาตัดเนี่ยจะต้องมีบวก1เส้น โอเคไหมครับเพื่อทำให้มันเกิดขึ้นมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมย่อยๆข้างในนะครับดังนั้นครับถ้าพี่ถามน้องว่าอันนี้มีสี่เหลี่ยมกี่รูปน้องสามารถตอบพี่ได้เลยโดยตรงครับว่ามันมีทั้งหมดกี่รูปนะครับนะก็คือเท่าไหร่ครับ3เลือก2ครับคูณกับเท่าไหร่4เลือก2ครับจบ ถ้าน้องเจอโจทย์ข้อนี้นะครับนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นเนาะนะครับดังนั้นครับถ้าแบบนี้เลยครับที่พี่บอกน้องไปครับว่า4คูณ5เนี่ยจะมีสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดกี่รูป นะครับน้องก็จัดการดำเนินการตามที่พี่บอกได้เลยนะครับนะเราอาจจะใช้สูตรก็ได้ครับถ้าเราใช้สูตรเนี่ยมันก็คือ r บวก1เนาะเลือกมา2ใช่ป่ะนะครับแล้วก็คูณด้วย c นะครับที่เป็นจำนวนคอลัมน์บวก1แล้วก็เลือก2เช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่เราจะได้ออกมาเนี่ยนะครับมันก็คือ เป็น5เลือก2เนาะคูณกับเท่าไหร่6เลือก2ใช่ป่ะ นะครับนะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะครับถ้าสมมุติเราลองคิดนิดหนึ่งเนาะ5เลือก2เนี่ยมันก็คือ5 fac ส่วนด้วย2 fac 3 fac นะครับนะแล้วก็6เลือก2เนี่ยมันก็คือ6 fac นะครับส่วนด้วย2 fac แล้วก็4 fac แบบนี้เป็นต้น นะครับก็จะได้คำตอบออกมาเป็น150รูปนะครับนะตรงกับที่เฉลยเขียนเป๊ะๆเลย นั่นเองนะครับ โอเคไหมครับ โอเคนะครับดังนั้นจริงๆทำแบบนี้เป็น basic ที่ sample มากๆนะครับแต่ว่าถามว่ามี solution ที่มันง่ายแล้วก็ดูเร็วกว่านี้ไหมมีนะครับมีนะครับ เราเนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้นะครับสมมุติว่าพี่เนี่ย บอกน้องว่าเฮ้ยน้องสามารถที่จะเขียนไล่ลงมาได้ นะครับไล่ทางซ้ายแล้วก็ไล่ทางขวาได้ นะครับถ้าน้องลองดูครับไล่ทางซ้ายเนี่ยอันนี้คือเลข1เนาะดูตามสีแดงนะครับอันนี้คือเลข1อันนี้คือเลข2นะครับตามช่องนะตามช่อง นะครับจนสุดเลยนะครับจนสุดของรูปสี่เหลี่ยมด้านขวาครับเหมือนกันครับอาจจะเขียนเป็นสีเหลืองเนาะอันนี้เป็น1อันนี้เป็น2อันนี้เป็น3นะครับมีสีแดงกับสีเหลืองนะครับดังนั้นผลรวมสีแดงครับได้เท่าไหร่ครับผลรวมสีแดงบวกกันได้เท่าไหร่ได้3เนาะ ผลรวมสีเหลืองแล้วครับ ได้เท่าไหร่ครับ1บวก2บวก3ได้6ครับ เนาะถ้าสมมุติครับได้แบบนี้แล้วจับมาคูณกันครับจับมาคูณกันก็จะได้ออกมาเป็น18รูป นะครับ18รูปนะซึ่งถ้าน้องอยากจะรู้ว่าจริงไหมลองนะครับน้องก็ลองคำนวณก้อนนี้ดูนะครับ3เลือก2เนี่ยจะได้3 4เลือก2ได้เท่าไหร่อ่ะทดนิดหนึ่ง4เลือก2นะครับนะก็คือ4 fac ส่วนด้วย2 fac แล้วก็2 fac ใช่ไหมครับซึ่งมันก็คือ4คูณ3ส่วนด้วยเท่าไหร่2นะครับตัดได้6นะครับ6คูณกับ3ได้เท่าไหร่ครับ18เห็นไหม เร็วปะ เร็ว เร็วมากๆนะครับหลักการแบบนี้เร็วมากนะครับดังนั้นข้อนี้ครับถ้าเรารู้สูตรนี้ครับเราอาจจะไปลองคิดดูเองนะครับเราอาจจะวาดรูปก่อนเนาะ นะครับว่ามันมีกี่แถวใช่ไหมครับมันมีทั้งหมด4แถว5คอลัมน์ใช่ป่ะนะครับ4แถว5คอลัมน์เราก็อาจจะเขียนเลยครับว่าหลักการคิดเนี่ยมันก็คือ1 2 3 4 4แถวเนาะแล้วก็ถ้าเป็นคอลัมน์เนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มที่1 2 3 4 5แบบนี้ใช่ไหมครับแล้วน้องก็จับรวมกันจับรวมฝั่งขวาเนี่ยได้15ป่ะ นะครับฝั่งซ้ายรวมกันได้เท่าไหร่10ป่ะ ใช่ไหมครับคำตอบครับก็คือนำ2ตัวเนี้ยจับมันมาคูณกันนะครับ ตกขอบ เนี่ยจับ2อันเนี้ยมาคูณกันก็จะได้15คูณ10ก็จะได้150จบเรียบร้อย โอเคไหมครับ โอเคนะ โอเคนะครับเยี่ยมมากครับถ้าน้องสามารถเข้าใจเทคนิคนี้ได้ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับน้องสามารถเอาไปใช้งานได้ถ้าสมมุติน้องไปแข่งเลขแนวโอลิมปิกนะครับบอกเลยว่าเทคนิคนี้ง่ายมากโอเคไหมครับอ่ะ ลองดูอันต่อไปครับก็คือจำนวนสี่เหลี่ยมจัตุรัสบ้าง นะครับคือจำนวนสี่เหลี่ยมจัตุรัสบ้างนะครับรูปแบบแรกที่เราเรียนกันไปเนี่ยก็คือจำนวนสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดเลย ใช่ไหมครับทั้งจัตุรัสทั้งผืนผ้าทั้งทุกอย่างเนี่ยนะครับ ก็คือรวมอยู่ในสูตรนี้แต่ว่าข้อ2เนี่ยเรา จะนับแค่จำนวนสี่เหลี่ยมที่เป็นจัตุรัสเท่านั้น นะครับแล้วจำนวนสี่เหลี่ยมที่เป็นจัตุรัสเนี่ยหาได้ยังไงเนาะหาได้แบบนี้ครับเราสามารถใช้สูตรนี้ในการคำนวณได้เลยโดยตรงนะครับ โดยที่ซิกมาเนี่ยมันก็จะเริ่มตั้งแต่ i เป็น1จนถึง minimum นะครับของ RC minimum RC เนี่ยมาจากไหนนะครับ ก็คือว่าเวลาที่มันจะเกิดสี่เหลี่ยม จัตุรัสได้เนี่ยถ้าสมมติลองย้อนขึ้นมาข้างบนนิดหนึ่ง สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยไม่มีทางที่ด้านจะเป็น 3 ได้เด็ดขาด เพราะว่ามันจะตกขอบของ แถวนะครับคือแถวเนี่ยมันมีแค่2แถวไง ใช่ไหมครับ เนาะแต่ว่าไอ้ที่เราพูดถึงอยู่เนี่ยเรากำลังพูดถึงสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่3คูณ3ดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นมินของ RC เนี่ยมันก็คือ ค่าที่น้อยที่สุดของจำนวนแถวแล้วก็จำนวนคอลัมน์ที่สามารถมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสเข้าไปฟิตได้นั่นเอง โอเคไหมครับโอเคนะดังนั้น เราก็ไม่น่าจะต้องพูดเยอะนะครับดังนั้นมาลองดูครับสูตรนี้ครับก็ แทนค่าครับ สูตรนี้เน้นการแทนค่าครับสมมุติว่าน้องไปเจอ ข้อนี้นะครับตารางขนาด3คูณ4เนี่ยมีจัตุรัส ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับก็1เลยครับอาจจะหามินก่อนครับหามินก่อนนะหามิน นะครับหามินของ RC ก่อนนะครับซึ่งพอเราหามินของ RC เนี่ยมันก็คือมินของ3กับ4ใช่ปะนะครับซึ่งเราก็จะได้มินเป็น3นะครับดังนั้นเนี่ยก็จะต้องมีค่าต่อไปเนี่ยอีก3พจน์ โอเคไหมครับเพราะซิกมาเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ i เป็น1จนถึง i เป็น3แล้วไงนะครับเพราะว่ามินของ RC เนี่ยมีค่าเป็น3เรียบร้อยแล้วโอเคไหมครับโอเคนะดังนั้นครับเราก็เริ่มครับซิกมาก้อนแรกครับนะซิกมาก้อนแรกครับก้อนที่1แล้วกันเนาะก้อนที่1นะครับ หาได้ยังไงครับก้อนที่1ก็คือใช้สูตรนี้เลยครับเนื่องจาก r เราเป็น row เนี่ย row เป็น3จริงไหมครับแล้วก็คอลัมน์เนี่ยเป็น4ใช่ไหม เรานะครับเราก็จัดการแทนเลยครับ r ลบ r ลบ i บวก1นะครับนะซึ่ง i เริ่มต้นเนี่ยเราเป็น1อยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ c ลบ i บวก1นะครับเราก็แทนค่าไป r ลบ i นะครับ r เราเป็น3ลบ i ที่เป็น1อยู่บวก1เข้าไปนะครับแล้วก็ c ลบ i ครับ c ของเราเป็น4ลบ1บวก1เข้าไปนะครับซึ่งเราก็จะได้ออกมาเป็น3คูณ4แบบนี้นะครับนะก็คือ12รูป นะครับก้อนที่2บ้างครับพจน์ที่2แล้วกันเนาะพจน์ที่2ครับก็เหมือนเดิมครับ r ลบ i i เราเป็น2แล้วนะครับบวก1เนาะแล้วก็เป็น c ลบ2บวก1แล้วนะครับก็คิดเลขเลยนะครับก็จะเป็น r เนี่ยเป็น3ถูกไหมครับ3ลบ2บวก1ลบ1นะครับ แล้วก็อะไรนะครับแล้วก็ c ครับ c ก็คือ4ลบ1นะครับถ้าเราสังเกตเนาะจริงๆมันมี ความสัมพันธ์บางอย่างเนาะที่เราสามารถเห็นได้นะครับ ดังนั้นก้อนที่3พี่ก็ไม่จำเป็นต้องคิดเลขออกมาเลยครับเพราะว่าถ้าน้องสังเกตเนี่ย อันเนี้ย มันคืออะไรครับมันก็คือ3คูณ4เนาะแล้วตัวข้างหน้าก็ลดลงมา1อันนี้ก็ลดลงมา1ใช่ไหมครับดังนั้นก้อนที่3เนี่ยมันก็คือ2เนี่ยลดลงมา1 3ก็ลดลงมา1เก็ตปะ นะครับ ดังนั้นครับสิ่งที่เราจะได้ครับก็ลักษณะน่าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับนะก็คือ1คูณด้วย2นั่นเอง นะครับก็จะได้2รูป เรียบร้อยแล้วทำไงต่อนะครับก็คำตอบสุดท้ายครับน้องก็จับเอาทั้งหมดเนี่ยมารวมกันเนาะ12บวก6บวก2เนี่ยนะครับเราก็จะได้20รูปพอดีเป๊ะนะครับก็เป็นคำตอบได้เลยจบ โอเคไหม <laughs> ส่วน proof หลายคนอาจจะถามเรื่อง proof ไป proof เองครับ ไม่น่ายาก ไปลอง proof เองนะครับถ้าเราสนใจเนาะถ้าเราสนใจเนี่ยไปลอง proof เองได้นะครับไม่ได้ยากเกินความสามารถน้องๆแน่นอนโอเคไหมครับ หลักการแบบนี้ก็เป็นทริคทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคไหมครับโอเคนะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็คือจำนวนสี่เหลี่ยมด้านขนานอันนี้อาจจะไม่ค่อยเน้นมากขนาดนั้นนะครับก็ไปลองทำดูเองนะครับสูตรก็คือ m เลือก2คูณ n เลือก2นะครับ m เลือก2คูณ n เลือก2ไปดูเองนะครับอันนี้อาจจะไม่เน้นมากขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามีเส้นขนาน k ชุดเนี่ย เราจะได้สมการเป็นซิกมา นะครับเราจะได้สมการเป็นซิกมานะครับนะก็คือเป็นผลรวมของเส้นขนานในแต่ละชุดนะครับมันก็คือ ni นะครับเลือก2คูณด้วย nj เลือก2นั่นเองนะครับโดยที่ i กับ j เนี่ยมันจะเป็นแถวแล้วก็คอลัมน์นะครับเหมือนเราอยู่บนกริดเนาะโอเคไหม ต่อมาครับจำนวนสี่เหลี่ยมใดๆ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับก็คือว่า สมมุติว่าเราเนี่ยมีเส้นเนาะมีจุดนะครับมีจุดอยู่4จุดนะครับมีจุดอยู่4จุด จุดที่1จุดที่2จุดที่3แล้วก็จุดที่4นะครับถ้าสมมุติเนี่ยเรามี4จุดแบบนี้แน่นอนครับมันสามารถสร้างสามเหลี่ยมได้รูปเดียว ใช่ไหมครับมันก็คือเป็นสี่เหลี่ยมรูปนี้ <laughs> ขอโทษทีรูปอาจจะวาดเละไปนิดหนึ่ง ปึ๊บโอเค นะครับ นะแต่ถ้าสมมุติว่าเรามี5จุดแล้วครับ1 2 3 4 5แน่นอนครับว่าเราสามารถเลือกจุดเนี่ย จาก5จุดเนี่ย ในลักษณะใดก็ได้นะครับ นะมันก็คือตอบ5เลือก4นั่นเองนะครับที่สามารถสร้างเป็นวงกลมที่สามารถสร้างเป็นสี่เหลี่ยมได้จาก5จุดนี้โอเคไหมครับ แต่ว่ามีข้อแม้นะครับการที่เราเนี่ยจะใช้สูตร n เลือก4ใดๆ ก็แล้วแต่เนี่ยจำเป็นนะครับที่จุดห้ามอยู่ในระนาบเดียวกันถ้าจุดอยู่ในระนาบเดียวกันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ สมมุติว่าน้องไปเจอ จุดลักษณะแบบนี้ น้องใช้เซนส์น้องก็น่าจะทราบแล้ว ถ้าสมมุติว่าไอ้4จุดเนี้ยมันอยู่ในเส้นตรงเดียวกัน คำถามคือมันสร้างสี่เหลี่ยมได้ไหมครับ มันสร้างไม่ได้น้อง คือต่อให้มันเป็น4จุดที่ต่างกันก็จริง แต่ มันอยู่ในระนาบเดียวกันหมดเนี่ย เราเลือกมาไม่ได้ครับ เก็ตไหมครับ เราเลือกมันมาไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยสูตร n เลือก4เนี่ยใช้ไม่ได้สำหรับในกรณีนี้ นะครับ ในกรณีที่เฮ้ยมันอาจจะมีบางจุดอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ หรืออาจจะมีบางจุดที่ อยู่บนระนาบเดียวกันทุกจุดอยู่ในระนาบเดียวกัน หรือบางจุดอยู่ในระนาบเดียวกันนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องมาพึ่งสูตรนี้ <laughs> นะครับ สูตรนี้ครับ ถ้ามี n จุดแต่ k จุดเนี่ยนะครับ หรืออาจจะเท่ากับ n เลยก็ได้นะครับ อาจจะเป็น n เลยก็ได้ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เราก็จะต้องเปลี่ยนมาใช้สมการนี้แทนนะครับ นั่นก็คือ n เลือก4เนาะนะครับ คือเราหาจำนวนเลือก4จุดทั้งหมดไปก่อน โดยที่ไม่สนใจก่อนว่ามันอยู่ในระนาบเดียวกันหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นครับเราก็เลือกมานะครับเราก็ใช้ สูตรนี้นะครับ สมการนี้ในการเลือกมานะครับ ก็คือลบกรณีที่เราเลือก3จุดจากแนวเส้นตรงนะครับ แล้วก็1จุดจากที่อื่นออกมาก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็ลบปิดท้ายด้วยนะครับ ในกรณีที่4จุดเนี่ยมันมาจากแนวเส้นตรงทั้งหมด นั่นเองนะครับ ก็เราก็จะได้เป็นสมการนี้นะครับ ที่เราสามารถคิดได้เหมือนกัน นะครับ แต่ถ้าถามพี่จริงๆก็อาจจะคิดแบบเบื้องต้นไปเลย มันน่าจะง่ายกว่าหรือเปล่านะครับก็คือเราไม่ต้องมานั่งจำสูตรนะครับเนาะเราอาจจะใช้การใช้เซนส์นะครับในการทำก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ไปลองดูก็แล้วกันนะครับ โอเคไหมครับ ก็ส่วนต่อมานะครับ การนับฟังก์ชันเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวสักหน่อยนะครับ อันนี้คือเราใส่มาแบบ จัดเต็มเลยนะครับ เนาะทั้งส่วนที่เป็นฟังก์ชันทั่วถึงนะครับ เป็น1ต่อ1แล้วก็จำนวนฟังก์ชันทั้งหมด นั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่อาจจะยังไม่ค่อยแม่นนะครับ ในเรื่องเดิมๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนั่นเองนะครับ หวังว่าน้องๆน่าจะเข้าใจในสิ่งที่พี่สอนมานะครับ ตั้งแต่เทปแรกเลยเนาะโอเคนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในเทปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ